สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะคะ จะเหมือนกับเป็นการต้อนรับนีน่ากลับมานะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนีน่ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นถึง สอง รอบด้วยกันนะคะ แล้ว สอง รอบนี้เนี่ยก็ติดติดกันเลยนะคะ ห่างกันประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ รอบแรกเนี่ยนีน่าไป Hokkaido กับครอบครัวนะคะ ส่วนรอบที่สองเนี่ยนีน่าไปทำงานนะไปกับแบรนด์ Kiehl's นะคะ ก็ไปโตเกียวค่ะ ซึ่งทั้งสองรอบเนี่ยก็ได้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่เป็น beauty product หรือว่าอะไรที่ไม่ใช่ beauty นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเก็บของทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะเอามาเห่อเอามาทำเป็น Japanese haul นะคะ ให้สาวๆได้ดูกันว่านีน่าได้ซื้ออะไรกลับมาใช้บ้าง แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ไปเริ่มดูกันเลย เริ่มด้วยของอย่างแรกนะคะ อันนี้เนี่ยซื้อมาทั้งใช้เองแล้วก็เป็นของฝากด้วยนะคะ อันนี้จะเห็นเยอะมากๆนะคะ ตาม drugstore นะคะ นั่นก็คือ มาสก์นั่นเองนะคะ แต่ว่า มาสก์ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นมาสก์ทั้งที่เราเคยเห็นกันปกติ แล้วก็เป็นมาสก์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นรูปลวดลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบว่าตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นตัวการ์ตูนนะคะ หรือ even คิตตี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปโตเกียวนะ เจอร้านที่แบบเด็ดมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ใน drugstore ละ จะเป็นร้านขายมาสก์โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่ง packaging สวยงามมาก มีทั้งแบบที่เป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ อันนี้เป็นหมีมั้งกับเป็นตัวอะไรแรคคูนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบเหมือนฮาโลวีนนิดๆนะคะ ก็ซื้อมาออกมาเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไป สามารถแนะนำอันเนี้ย สมมติถ้าใครไปญี่ปุ่นนะ สามารถซื้อมาฝากเพื่อนได้เลย น่ารักด้วย แล้วเวลาแบบมาสออกมาก็จะเป็นเยี่ยงนี้ หลายๆคนคงเคยเห็นนี้นะโพสต์ใน ไอ จี แล้วนะคะ ประมาณนี้ น่ารักมากๆ โอเค มาสผ่านไปนะคะ โอเค ต่อนะคะ เอ่อ มีอีกอย่างหนึ่งที่ส่วนใหญ่เวลาเนี้ยไปเข้า drugstore เนี่ยก็จะหาเครื่องหมายที่เขียนว่าแบบได้รางวัลคอสเม่มานะคะ เพราะว่ารางวัลคอสเม่ก็เหมือนกับเป็นการันตีอย่างหนึ่งที่ของคนญี่ปุ่น สมมติถ้าได้รางวัลนี้ถือว่า product ชิ้นนี้ดีสุดๆนะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่านีน่าดูจากคอสเม่โลโก้เป็นหลักนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของคาเนโบนะคะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าน่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มันเขียนว่าซุยไซนะคะ คือเขาแนะนำเลยพอเดินเข้าไปถึงถึงเคาน์เตอร์นะ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย อันนี้ดีมาก แล้ว packaging ก็แบบแปลกมากๆ เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนี่น่าได้ใช้ไปแล้วบ้างนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆ แค่นี้ค่ะ อันเล็กๆแบบนี้ เออ แล้วคือมันคือแบบ ตรงนี้มันเขียนว่า Suicide Beauty Clear Powder ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นแป้งแบบ แป้งแบบเป็น Makeup อะแต่มันไม่ใช่ มันเป็น powder ที่เวลามันโดนน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าแบบ work มากๆ คือเนี้ยซื้อมาเลยทันที เพราะว่าสมมติคราวหน้านี้น่าจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ย คือไม่ต้องพกเป็นหลอด แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะหกอะไรเงี้ยค่ะ พกแค่เนี้ย คือสมมติเราไปแบบสามวันแล้วก็พกสาม สามอันเนี้ยสามก้อนอย่างเงี้ย แล้วข้างในก็จะเป็นผงๆ โดนน้ำปุ๊บก็มีฟอง ตีเป็นฟองได้เลย แล้วก็ล้างหน้าได้เลย ก็ถือว่าโอเคแล้ว Kanebo เนี่ยเป็น เป็นแบรนด์ที่แบบน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะ น่าจำไม่ได้จริงๆว่าเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณแบบเกือบ พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันมีเยอะมากอะ่ะ มันมีประมาณ อ๋อ นี่นี่นี่สองพันเยนนะคะ สองพัน เยนก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท หกร้อยกว่าบาท เออ ไม่ถึงพันนะคะ แล้วนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง อันนะคะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกัน โอเคมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ ต่อค่ะ เอ่อ ต่อกันที่ Drugstore นะคะ อันนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้ ทุกคนไปญี่ปุ่นคงฝากเพื่อนซื้อกันมาเยอะมากๆนะคะสำหรับตัวกันแดด Anessa นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Shiseido นะ แล้วก็เวลามาขายที่ไทยราคาก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกัน ซื้อที่นั่นก็จะถูกลงค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยซื้อทั้งไซส์แบบไซส์ปกติไซส์ใหญ่อย่างนี้ แล้วเนี่ยก็ซื้อจริงๆนะซื้อไซส์เล็กมาด้วย เป็นมินิเหมือนกับเป็นพกพานะคะ จะได้ใช้ได้ทุกที่ แล้วตัวนี้ดีจริงๆ เพราะว่ามันไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้สีของผิวเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ สามารถใช้ได้แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยสำหรับ Anessa สีทองตัวนี้นะคะ ต่อ อันนี้จะบอกว่าเป็น Product ที่นีน่าก่อนไปเนี่ยทำการบ้านดูในพันทิปว่าเราจะต้องซื้ออะไรบ้างใน Drugstore นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Product ที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือเป็นลิปมันของ Shiseido นะคะ แพคเกจิ้งแบบนี้เลย พอเปิดออกมานะให้ดู คืออันนี้น่าใช้ไปแล้วนะคะ ก็เลย ก็เลยจะมีแบบเขาเรียกร่องรอยการใช้นิดนึง เอ่อเนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เป็นลักษณะหลอดๆอย่างนี้นะคะ มันชื่อว่า โม โมลิปนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาบีบออกมาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อใสๆนะคะ เอ่อนี่น่าได้ใช้เองแล้วที่ญี่ปุ่นเพราะอากาศค่อนข้างแห้งนะคะ พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเย็นๆ เป็นมิ้นท์ๆนิดนึง เมนทอลนิดนึงนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะ คือเวลาพูดแล้วอะปากแบบไม่ติดกันอะไรเงี้ย เออ ดังนั้นตัวนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะคะ สมกับที่เขาแนะนำกันมา โอเค จบอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็สิ่งที่ดูในในเว็บเหมือนกัน แล้วคนก็แนะนำให้ซื้อนะคะ มีอีกสองอย่างแหละ อย่างแรกนะคะ คืออันนี้ คิดว่าเมืองไทยไม่น่ามีขาย เวลาดูอย่างเงี้ยอาจจะแบบเฮ้ยมันคืออะไร เพราะมันเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เนี่ยเป็นแผ่นไว้สำหรับแปะแผลในปากอะค่ะ คือในเมืองไทยเนี่ยปกติเวลาเราจะเป็นแผลในปากเราก็ต้องไปซื้อยาให้ยามาป้าย บางทีเป็นแบบเขาเรียกเป็นขี้ผึ้งหรือเป็นอะไร แล้วมันจะแบบเหนียวเนินหนะมันทำอะไรไม่สะดวก แต่อันนี้เนี่ยเป็นแผ่นกลมๆเล็กๆเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็แปะได้เลย ตอนคืนก็ได้ แล้วมันเหมือนจะมียาข้างข้างในตัวแผ่นอะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยแผ่นมันจะเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็แผลก็จะดีขึ้นนะ ถึงคือนี่เคยลองใช้ถามว่าดีขึ้นแบบหายเลยไหม ไม่ถึงกับหาย แต่ว่ามันช่วยตรงที่ว่าเราไม่เจ็บอ่ะ อันนี้แน่นอน คือสมมติถ้าเป็นแผลตรงใกล้ๆฟันอ่ะ ปกติแล้วเวลาโดนฟันมันจะแบบเจ็บ มันจะแสบตลอดเวลา แต่เนี้ย work มากๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเลือกมายี่ห้อหนึ่ง เขามีแบบหลายยี่ห้อให้เราเลือกมากเลยที่ญี่ปุ่นนะคะ ลองไปหาดูได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ต่อมาอันนี้ก็ดูในเน็ตเหมือนกันนะคะ สองตัวนี้ซื้อมาเป็นแบบว่าลองมาใช้ดู มันเป็นยาหยอดตานะคะ แต่ว่าเป็นยาหยอดตาที่ใช้ เอ่อ ไม่ใช่สำหรับตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์ สำหรับแบบวันปกติ ซึ่งมันจะช่วยเรื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไร เวลาเราทำงานในคอมพิวเตอร์เยอะๆอะค่ะ เนี่ย ตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่าเป็น Digital Eye for Blue Light Damage Protection นะคะ from Smartphone and พี ซี Display ก็หมายความว่า สมมติถ้าเราต้องทำงานหน้าคอมเยอะๆเนี่ย สายตาเราจะเสีย ตัวนี้เหมือนเป็นยาหยอดตาที่ไม่ไม่เรียกว่ายาแหละ เป็นน้ำ เป็นเขาเรียกอะไร เป็น liquid หยอดตาที่ทำให้สายตาเราเนี่ยไม่เสีย แล้วก็ทำให้เวลาเราทำงานอะไรเงี้ย ก็สายตาก็จะแบบดีขึ้นผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตูน พี่ตูนนี่นะคะ แปดสิบสาม แนะนำให้นี่นะไปซื้อมานะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยซื้อเอง มันจะคล้ายๆกันค่ะ แบบสามารถหยอดได้เวลาที่ไม่ใส่เลนส์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกคุณสมบัติพิเศษทำให้ตาเราดูใสอ่ะ ดูวิ้งดูปิ๊งอ่ะ เหมือน เหมือนในตามีแบบน้ำๆตลอดเวลาเหมาะกับเวลาแบบถ่ายงานอะไรเงี้ย เนี่ยว่าอันนี้ก็ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นสองตัวที่เนี่ยซื้อมาลองใช้ ตัวนี้ลองใช้แล้ว เวลาหยอดไปจะแบบเย็นๆ จะแบบว่าจะรู้สึกตอนแรกไม่ชินจะแสบตานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอไปปุ๊บเออรู้สึกว่าตาแบบไบรท์ขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ระคายเคืองตา แต่ว่าอย่างที่บอกนะ อย่าหยอด หยอดแค่เฉพาะตอนไม่ใส่เลนส์เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ โอเค เรามีอะไรอีก คราวนี้เป็นแบบว่า Makeup บ้างนะคะ อันนี้ก็ได้จาก drugstore ทั้งหมดนะ นีน่าเป็นคนบ้าอะไอตัวเขาเรียกอะไรอะมาสคาร่าคิ้วมากนะคะ แล้วนีน่าก็หาเครื่องหมายที่เขาเขียนว่า Cosme นะคะ อันนี้ให้ดูเลย Cosme จะเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้แบบมีมงกุฎสีทองนะคะ เวลามันได้รางวัล Cosme เนี่ยเขาก็จะมาแปะเลย นะ อันนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าเป็น cosme แล้วนี่นะก็ใช้มาสคาร่าคิ้วค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลือกสีที่เหมาะกับนีน่าอันนี้เป็นยี่ห้อของเอ่อ Kiss Me Heavy Rotation นะคะ ก็เป็นยี่ห้อที่ดังเหมือนกัน ตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าคิ้วเหมือนกัน บอกแล้วนะว่านี่นะบ้ามากมาสคาร่าคิ้วนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ K Palette นะคะ เป็น One Day Tattoo นะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ยไม่ได้มีตราแบบ cosme ไม่ได้รางวัลนะคะ แต่ว่าที่นีน่าซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าหัวแปรงมันไม่เหมือนทั่วไปอะ ถ้าดูตรงกล่องนะคะ จะเห็นชัดหัวแปรงมันจะไม่ใช่แปรงมาสคาร่านะคะ พูดแล้วเปิดให้ดูกันเลยดีไหม จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหัวแปรงเป็นอย่างไร มา เปิดให้ดูเลย นี่ยังไม่ได้เปิดมาใช้เลยนะคะ อุ้ย โอเค ตื่นเต้น อ่า เป็นอย่างนี้ แปลกไหม ให้ดู <laughs> หัวแปรงแบบเหมือน เหมือนอะไรดีอะ นี่ก็พูดไม่ถูกอะ เหมือนแปรงสีฟันหรือเปล่า แปรงสีฟันจิ๋วนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็ปัดคิ้วอย่างนี้ได้เลยอะ แบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารักดี แล้วมันก็น่าจะดู precise หมายถึงว่าได้จุดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวต้องลองใช้เอาไว้เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้ดูในคลิปแต่งหน้าคลิปอื่นๆนะ สำหรับตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ ต่อค่ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็อยู่ใน drugstore เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีสำหรับตัว ดี ยู พี นะคะ เป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นนะคะ เป็น lash glue หรือว่ากาวติดขนตาปลอมค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่น่าซื้อมาเนี่ย เพราะว่าเห็นว่า packaging มันเป็น limited edition นะคะ ปกติแล้วเนี่ยตัวตัวขวดมันจะเป็นขวดสีขาวปกติทั่วไปนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นลายดอกไม้ แล้วเขามันเขียนว่า limited นะคะ ก็เลยซื้อมา แล้วกาวของ ดี ยู พี ที่เขาดังเนี่ย เพราะว่ามันติดแน่นนะคะ แล้วก็เบาสบาย แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เวลาพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นสีใสนะคะ ก็ติดขนตาได้ง่ายค่ะ แล้วก็เป็นแบบจิ้มจุ่มก็คือใช้ได้ง่ายๆ น่ารักเนาะ ต่อค่ะ อ่า เราก็ยังอยู่ที่ drugstore นะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่านะคะ เป็น เอ่อ แบรนด์ น่าจะ Kiss Me นี่ Kiss Me เหมือนกัน แต่ที่ซื้อมา นี่ เป็นโลโก้ Cosme เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้รางวัลก็เลยแบบรีบซื้อมานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแค่ Cosme ปุ๊บ หลายๆคนก็จะรีบหยิบ แล้วก็ของจะขาดตลาดได้เร็วมาก เหมือนเขาเขียนว่ามันเป็นแบบ multi function นะ ก็คือได้ทั้งยาวหนาแล้วก็งอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียก waterproof นะคะ ก็น่าจะโอเค อืม แล้วก็ใน drugstore นะคะ อันนี้แบบหยิบ คือ อันนี้ขำอะไร คือเวลาตอนจ่ายเงินอะมันต่อแถวกันยาวมาก เพราะว่าตอนร้านมันจะปิดเนี่ย แถวมันจะยาวมาก แล้วแถวมันก็จะอยู่ในร้านวนเวียนเนี่ย ระหว่างที่ต่อแถวจ่ายเงินก็จะแบบหยิบมาเรื่อยๆ คือเดินผ่านอะไรก็จะแบบหยิบมาเพิ่ม อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาตอนต่อแถวจ่ายเงินนะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบที่เช็ดแว่นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ผ้าปกติ มันจะมีน้ำยาด้วยค่ะ เพราะว่า เออมันจะช่วยให้เช็ดแว่นได้สะอาดนะ ณ เดี๋ยวนั้นเลย แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นไง ขอเปิดเลยดีกว่า เปิดพร้อมๆกันนะ หยิบมาแบบเขาเรียก impulse buying มากอะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง อ่า โอเค เป็นอย่างนี้นะคะ ดีมาก คิดว่าน่าจะพกได้สะดวกนะคะ ก็พกติดตัว แล้วก็เช็ดแว่นยิ่งเวลานีน่าใส่แว่นแบบประหลอดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่าย แล้วก็ดูไม่สวยนะคะ อันนี้ก็พกติดตัวได้น่าจะดีมากสำหรับ การไปเช็ดแว่นนอกสถานที่นะคะ ก็มีอยู่สามกล่องนะคะ แล้วแต่ละกล่องเนี้ยก็มีหลายชิ้น เขาบอกมีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นค่ะนี้ โอเค แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ใช้แค่เฉพาะกับแว่นตานะคะ ใช้กับ มือถือก็ได้นะคะ หรือว่านาฬิกาก็ได้เช่นเดียวกัน ก็โอเค น่าสนใจ ต่อค่ะ คราวนี้พักจาก drugstore นะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าเอามาโชว์ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปที่ร้าน Loft นะคะ นีน่าเข้าร้าน Loft ที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าหลายๆชิ้นใช้ไปแล้ว ตอนนี้เหลือประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยตอนที่นีน่าไป ไป Hokkaido แล้วก็ใกล้จะถึงช่วงฮาโลวีนพอดี แล้วก็เลยซื้อพวกนี้มาเผื่อว่าได้ใช้ในช่วงฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ยังใช้ไม่หมด อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนหน้ากากแฟนซีนะคะ เขาเรียกว่า Party Make นะคะ ก็สามารถติดได้นะ แล้วก็ไปงานแฟนซีได้แบบสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีแบบหลากหลายลวดลายนะคะ ให้เราเลือก ส่วนราคาอันนี้นะคะ อยู่ที่ ประมาณ สองพัน เยนนะคะ อืม ก็ประมาณ หกร้อย บาทนะคะ แต่ว่าน่าจะใช้ได้หลายครั้งอยู่ เอาไว้เวลาแต่งหน้าแฟนซีอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวน่ามาใช้ให้ดูละกันนะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็ไปงานแฟนซีได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแนวแบบแทททูนะคะ แปะเข้ากับผิวหน้าหรือว่าผิวตัวก็ได้นะคะ ข้างหลังเขามีบอกเลยว่า พวกรอยจุ๊บแล้วก็จมูกเนี้ยมันเรืองแสงได้ด้วย หมายความว่าเวลาปิดไฟแล้วเราแบบไปคลับบิ้งหรืออะไรเงี้ยค่ะ เรามันก็จะเรืองแสงออกมาสวยงามนะคะ มันเป็นยี่ห้อชื่อว่า Kiss Me Bunny ชื่อว่า Tattoo Seal ค่ะ อันนี้ราคา แปดร้อย เยน ก็ประมาณสัก สองถึงสามร้อย บาทนะคะ ก็จะมีหลายลาย นี่เป็นแบบนี้ เรืองแสง โอเค ต่อนะคะ อันนี้เป็นแทททูธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นแทททูที่ใช้แบบไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนมีแบบนี้ เขาชื่อว่า Nightmare Mix นะคะ จะเป็นแบบรอยข่วน รอยเขี้ยว รอยกัด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรอยแบบโดนเย็บอะไรเงี้ย เหมาะกับฮาโลวีนมากมายนะคะ ก็จะเป็นแทททู มีแบบ รูปแมงมุมด้วยอ่ะ อืม เท่ดี ราคา แปดร้อยสี่สิบสอง เยนนะคะ ต่อนะคะ ยี่ห้อเดียวกัน แต่อันนี้เป็นแบบน่ารักหน่อยนะคะ ชื่อว่า Princess Mix นะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าข้างในเป็นรูปอะไรนะคะ เป็นรูปแบบ ข้อมือดอกไม้นะคะ เป็นรูปไดมอนด์ เป็นรูปเพชร เป็นรูปอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็จะหวานขึ้นนะคะ ราคาเท่ากัน อืม ซื้อมาไว้ใช้แต่งหน้าในโอกาสต่อๆไป อันนี้เนี่ยเป็น temporary นะคะ ก็เวลาเราแบบถูออกมันก็ออกตามปกติ แล้วนี่นะก็ซื้อเลนส์ด้วยค่ะ เลนส์สายตานะ จะบอกว่าใน Loft เนี่ย Loft สาขาใหญ่ๆในญี่ปุ่นเขาจะมีขายเลนส์ด้วยค่ะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้าง strict นิดนึง ไม่สา- ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถซื้อได้นะคะ ตรง shelf เขาเนี่ยจะมีให้เราเลือก แล้วเราก็แบบต้องเรียกพนักงานมาให้หยิบเอ่ออันจริงให้นะคะ ซึ่งก่อนที่เขาจะให้เราเนี่ย เขาจะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกเลยนะว่าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราตรวจสายตากับหมอคนไหนโรงพยาบาลไหน ถามถึงขนาดนั้นนะคะ ถึงจะซื้อได้นะคะ อันนี้เนี่ยขนาดนี้นะไม่ได้ซื้อแบบมีสายตาด้วยนะ นี่นะซื้อแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คือไม่มีค่าสายตาเขาก็ยังแบบถามเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องแบบว่าสุขภาพเราด้วยนะคะ ก็เห็นว่าลายน่ารักดีนะคะ แล้วก็เลยลองซื้อมาใช้ดู เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง จบเรื่อง beauty นะคะ ก็จะเป็นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะบอกว่า Big Camera ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเกือบทุกที่ แล้วมีทุกอย่างจริงๆนะคะ สิ่งที่ได้มาแล้วเนี่ยปลาบปลื้ม แล้วก็อยากเอามาแบบมาบอกต่อนะคะ ก็คืออันนี้โทษทีนี้นะใช้แล้วนะคะ เป็นเลนส์ เอ้ย เป็นเขาเรียกฝาปิด กล้องอะค่ะ ซึ่งปกติกล้องโซนี่ของนีน่านะคะ เขาก็จะมีฝาแล้ว แต่สิ่งที่น่าไม่ชอบก็คือว่า เออมันไม่สามารถมีสายหรือเชือกติดกับตัวกล้องได้ ดังนั้นเนี่ยตัวฝาปิดเลนส์นี้น่าจะหายเสมอ เป็นไรก็ไม่รู้ เนี่ยหายมาสามรอบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือไม่มี ไม่มีฝาปิดเลนส์ แต่พอไปเห็นอันนี้เนี่ย เขาจะมีตัวฝานะคะ แล้วก็จะมีขนาดให้เห็นเลย อันนี้ สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร นะคะ แล้วเขาก็จะมีสายให้เราไปคล้องกับตรงข้างๆของกล้องเนี่ย เนี่ยรีบซื้อมาเลย แล้วอันนี้สามารถใช้ได้กับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะคะ แค่ดูแค่ดูไซส์นะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายไซส์มากเลยอะตั้งแต่ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตร เป็นต้นไปจนถึง เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตร นะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาด แล้วก็มีสายห้อยด้วย ตอนนี้นี่นะใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปลาบปลื้มมากๆนะคะ แล้วก็ไม่กลัวว่าเลนส์กล้องจะหายอีกต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยซื้อได้ที่ Big Camera นะคะ แล้วก็ราคาดีมากนะคะ จะบอกว่าถ้าจะซื้อเลนส์หรือจะซื้อตัวกล้องนะคะ ที่เป็นยี่ห้อของญี่ปุ่น Sony แล้วมีอะไรกัน Sony เอ่อ Canon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อได้ Nikon อย่างเงี้ย ซื้อได้ที่ญี่ปุ่นราคาดีมากๆนะคะ โอเค จบทุกอย่าง แต่ว่าเราจะต้องมาที่ขนมกันบ้าง เอามาวางเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะกินหมดไปแล้ว <laughs> ขนมเนี่ยกินซื้อมาปุ๊บก็กินเลย อะไรก็ดี อย่างแรกทุกคนคงรู้จักคิทแคทญี่ปุ่นดีนะคะ เอิ่ม ชาเขียวไม่ต้องพูดถึงมั้งเนาะ เพราะว่าเมืองไทยก็มีขายแล้วนะคะ แต่ไปที่นู่นก็อดซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีทุกที่จริงๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเท่าเมืองไทยนะคะ เนี่ยก็กินเป็นว่าเล่นเลยนะ แล้วก็ซื้อกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่ารสชาติพิเศษที่นีน่าไปเจอแล้วก็ซื้อกลับมาอันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นรสชื่อว่าซากุระมัทฉะนะคะ อันนี้เจอในสนามบินตอนจะกลับพอดีนะคะ แล้วก็รีบคว้ามานะคะ ก็น่าจะเป็นรสแบบแปลกๆนะ มันเขียนเลยว่า made in Japan นะคะ แล้วก็ตอนที่ไปซื้อมันเขียนว่าเป็น limited ด้วยอ่ะ ก็เลยรีบซื้อมานะคะ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆรสชาเขียวแหละ แต่ว่าจะมีกลิ่นซากุระด้วยมั้ง ไม่รู้ว่ากลิ่นซากุระเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมดู ส่วนอันนี้พิเศษสุดๆสุดๆนะคะ เพราะว่าไปซื้อได้ที่ภูเขาไฟฟูจิ หมายความว่าตรงเมืองที่เราเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิเท่านั้น เขาก็เขียนว่า limited เฉพาะที่นั่นจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็กล่องมาเป็นรูปภูเขาไฟเลยอะน่ารักมากๆนะคะ อันนี้นี่นะก็ขนกลับมาเพื่อแจกคนได้เยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วลองชิมแล้วอร่อยนะคะ คือมันจะคล้ายๆเหมือน white chocolate ค่ะ แต่ว่าจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะ อร่อยจริงๆ โอเค แล้วก็ยี่ห้อที่เราขาดไม่ได้นะคะ คือยี่ห้อ Royce ค่ะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยซื้อช็อกโกแลตมาด้วยนะ ที่เป็นแบบตักๆอะที่เป็นต้องแช่ช่อง freeze นะคะ แต่ว่ากินหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออันนี้เป็นตัว Royce Potato Chip Chocolate นะคะ ก็คือเป็นเป็นแผ่นแผ่น Potato Chips นะคะ แต่ว่าเราเคลือบช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่าต้องรีบกินแล้วแหละ ไม่งั้นจะละลายนะคะ ก็ซื้อที่สนามบินเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อแนะนำนะ ถ้าจะซื้อพวกขนมอะไรเงี้ย ขอแนะนำว่าซื้อที่สนามบินก็ได้นะคะ ถ้าเราบินสนามบินใหญ่ๆ อย่างเช่น นาริตะ ฮาเนดะ อะไรเงี้ย คือซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปไปขนซื้อมาก่อน แต่ว่าอาจจะต้องถือขึ้นเครื่องนิดนึงนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดจะบอกว่าอันเนี้ยใครไม่รู้จักต้องเชยมากนะคะ เพราะว่าเนี่ยไปซื้อมานะ มีคนหนึ่งซื้อแบบใส่ตะกร้าเต็มๆอะประมาณสามตะกร้า แล้วก็ไปจ่ายเงิน เขาชื่อว่า Potato Farm นะคะ เป็นคล้ายๆค่ะ เอ่อ อะไรนะ จักกะบี้ที่คนไทยชอบกินกันก็คือเหมือน French fry ทอดแต่ว่าจะแข็งกว่า French fry นะคะ อันนี้เป็น Potato Chip ทอดที่อร่อยมาก แล้วซื้อมาทีไรก็หมดทุกที คือเหมือนแบบมันกินไปแล้วมันหยุดไม่ได้อะ แล้ว แล้วนี่น่าซื้อฝากใครทุกคนก็ชอบหมดนะคะสำหรับอันนี้ หนึ่งกล่องเนี่ยมี มีห่อเล็กๆทั้งหมด สิบแปด เอ้ยไม่ใช่ สิบ ห่อนะคะ ก็กินกันไปจนเพลิน แต่ว่าต้อง ต้องระวังเจ็บคอด้วยนะสำหรับ Potato Farm นะคะ อันนี้ซื้อฝากใครใครก็ชอบกินเองก็ได้แต่อ้วนนิดนึงนะคะ โอเค หมดแล้ว ทั้งขนม ทั้ง beauty ทั้งทุกอย่างนะคะ เป็น Product ที่เนี่ยซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็น Japanese haul ของนีน่าในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ สมมติถ้าใครไปญี่ปุ่นก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าไปประเทศไหนจะมา haul ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ โอเค งั้นวันนี้เนี้ยไปก่อนนะคะ สามารถติดตามชมนี้ได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beauty world ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ